พี่เอาหมดเลย
วัน
โอเค
เอามานี่ ไข่ไม่เอาผมเอาข้างบนเยอะๆแล้ว
เออ
เอานี่ด้วยเอากระเจี๊ยบด้วยแล้วก็ข้างบนนี่หมดเลย
เอาอะไรนะพี่ไอเขียวๆเนี่ย
เขียวๆอันหนึ่ง อันนี้อย่างละสอง
Two of these, two of these, two of these, two of these, one of these. <laughs>
အဲ့မှာရအောင်ဟဲ့လေအဲ့မှာအတူတူပဲသူပြောတာလည်းအတူတူပဲ
ไข่
မမပြောရ2 2 2 1 2
Yeah.
အတူတူပဲလေ
Thanks for watching. พี่ผมขอดูเมนูหน่อย
เมนู
ขอถ่ายเมนูนิดนึง
น่าจะเป็นของ ผมถามเขาแล้ว คนแถวนี้ก็จะเป็นอินคาหรืออิน
Yes, and grill. Okay. Thanks for watching. ผมหอบฟางมา
ในเมือง เยชเวนะอยู่ในเยชเว
เมือง
อ๋อเราอยู่เมืองเยชเว
ตอนแสง เก็บไปก่อนโทรตอนเย็นๆหน่อย
เฮ้ยพี่ อันไหนมันหมูอันไหนมันไก่
อาหารเช้าที่ อาหารเช้าแล้วมั่วพูดไปเรื่อย
เที่ยง
อาหารเที่ยงครับและนี่เป็นบาร์บีคิวอยู่ที่เมืองนึงชเว
ผมเอาไข่แล้วกันนะ
เมืองนึงชเวเนี่ยก็คืออยู่เป็นเมืองที่backpacker เขามาพักกันเพื่อที่จะไป นั่งเรือไปที่อินเลครับ
อร่อย
ผมว่ามันขาด นิดหน่อย
น้ำจิ้ม
อ๋อมีน้ำจิ้ม
โทษทีพี่ <laughs> ผมก็ลืมรูดไม่ให้อันนี้อะไรพี่หมู
ซี่โครง
แล้วก้างใครไหน
ไม่รู้เนี่ย
ข้างก็นี่เลย
ไม่ได้หรอก เกรงใจเข้าวางโต๊ะ มีสองระบบวางโต๊ะกันนะ โต๊ะ รู้กัน แล้วนี่ครับไม้เท่าไหร่เนี่ยโอ้
ไม่รู้พี่ นี่ก็เอาไปกุนเชียง นี่เป็นกุนเชียง
อยู่เมืองไทยก็ตีเป็นไม้ละ10 บาทแล้วกันง่ายๆ
อร่อย
เฮ้ย15 บาท
เว้ย
แพงมาหน่อยมั้ง
แพงกว่านั้นเนาะ
ถูกกว่า อร่อยครับ ที่หมู่บ้านอินเลเนี่ยผมว่า เขา เป็นเหมือนกับชาวอินเดียเยอะนะหน้าตาของ
อ๋อ
สาวๆอะไรเงี้ย
อินคาใช่ไหม
อืม
อินคานี่เป็นเผ่าออกมาจากไหน
ดูแล้วคล้ายๆคนอินเดียนะผมก็เลย นั่งอยู่ริมถนนกินอะไรกันคุยดู คนไปมาก็เล่าให้ฟัง
This is pork rib, grilled pork rib.
นี่ครับเดี๋ยวเรืออยู่ต่อรอบต่อ กินเลย
อ่ะคือเลยต่อว่าตอนนี้มันร้อน อากาศมันร้อนมากเลยไม่ได้ไปไหน อีกหน่อยไหมคุยหน่อยไหม
อุ้ยจะบอกว่าถ้าเกิด ใครที่จะมาที่ เหนืองซูเวเนี่ย ผมแนะนำให้พักแค่แบบพอดีรถตำรวจมันมาผมก็เลยดูมันจับไปอยู่ ผมแนะนำให้พักแค่2 คืนพอมาถึงปุ๊บ เดินเล่นในเมือง1 คืนเช้าท่านไปเที่ยวทะเลสาบแล้วกลับมาบ่าย 3รีแลกซ์สักหน่อยแล้วอีกวันก็เดินทางเลยอย่าพัก3 คืนไม่มีอะไรทำนะครับ ถ้าจะพัก3 คืนเนี่ยไปพักที่คลองจีนดีกว่านะครับผมเองก็อาจจะพักกะลอนะครับมะรืนนี้อาจจะไปกะลอพรุ่งนี้ผมไป ทะเลสาบอินเลกลับมาแล้วอีกวันหนึ่งก็จะไปกะลอตอนเช้าคิดว่าอย่างนั้นนะครับจะได้เที่ยวหลายๆเมืองนะ ก็บรรยากาศของชาวบ้านเป็นยังไงครับชมอะไรไปเรื่อย
โชว์คำสุดท้ายเอ้ยคำ
นี่มันกระเจี๊ยบ
เจี๊ยบปอ
อันนี้อร่อยอยู่นะใช่ได้
บอกแล้วกินสี่ไม้เลย สี่ชิ้นบ้าไปแล้วพี่ตัวกระเจี๊ยบบ้าไปแล้ว
โอเคครับ
ผมมั่งเลย มา คนละที
มีหน้าล่ะลงทุนถ่ายให้ผม
คลิปเดียว
1 2
วันนี้ผมอยู่ที่เมืองเนชเวนะฮะพรุ่งนี้จะไปเที่ยวทะเลสาบอินเลก็มานั่งกินอาหารย่างปิ้งย่างอากาศเนี่ยขี้เกียจทำนะ
This is Myanmar soup at
IP CHBX
เมืองอะไรนะพี่เมืองเนี้ย
C
หนึ่งคเชเนี่ยเฮียอยู่นู่น
เนชเว
หนึ่งชเว
อร่อยเหรอ
เฮียอยู่นู่นเฮียอยู่นู่น
CHBX
ตัวแกเดินถ่ายรูป
ปล่อย
Very good.
CHBX 7901
อีกทีนึงคุณไปเปลี่ยนให้หน่อยนะ
ไม่เปลี่ยนไม่ต้องเป็น AP Android เลย Android AP อ่ะ
Very good.
CH ฮ่องกง B boy X
Myanmar soup.
X-ray 7901
มีอยู่แล้วใช่ไหม
Taminjo
မင်းကျော်
and fried egg.
ဟာအေး
Okay.
ไฟ Myanmar language this
In Myanmar language.
บาแหละ
နော်ကြက်ဥကြော်
เจียวจ่อ
เจียวอูจอ
เจียวจ่อ
อ๋อก็คือไข่เจียว
password อะไร password อะไร
CH
เจียวจ่อ
C H C
ไปไหนแล้วอ่ะ
C H อะไร
CH ฮ่องกง BX
I'm gonna show you
B boy
Myanmar omelette เจียวจ่อ
X-ray
and
B X
ทมินจ่อ
B
C chat H ฮ่องกง B X-ray
พี่ผมชิมหน่อยนะ
7901
ถูกป่ะ
แม่นแม่น โอ้ CH
Lovely. ข้าวแบบจืดจ้ะ
ไม่ผมบอก B X เหรอวะ เดี๋ยวไปไหนแล้วอ่ะ แป๊บนึงแป๊บนึง มันหลุดไปไหน
แกตาดีป่ะเนี่ย
BX BX ไม่ใช่ D
Very good.
อะไรของพี่
Very delicious.
เยอะแยะแป๊บนึงไม่เป็นถือให้หน่อย CH BX BX
เขากระเป๋าว่างๆนะ
แค่นั้นเองแค่นั้นแหละถูกแล้ว 7901
ถูกเลย แล้วพี่เคลียร์นั่นนี่เลย
ไข่เจียวพร้อมเลยเลยฮะ
นี่เดี๋ยวมันขวางทางเขา
แล้วไปไหนมา
ฮะ
ไปไหนมาแม่อันนั้นบางได้
หามุมกล้องหามุมกล้อง
ได้ไหมได้ไหม
ได้ถ่ายคลิปก่อน
ทานอะไรครับ
กินด้วยกันได้ไหม
ไม่ครับผมอิ่มจริงๆนะ ทานเลยครับพูดเลยเอาตรง
พี่เอากระเป๋าผมวางไว้นั่นน่ะ
ชิมเฉย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
คุณอูระวังด้วย
ขออนุญาตตรงนี้นะขออนุญาตนะ
ครับพี่
แล้วก็อาหารจานต่อมานะครับขมิ้นจอ เวลากินเป็นอาหารที่ safe มากนะครับจะได้ไม่ท้องเสียนะครับขมิ้นจอแล้วนี่คือผัดปลาเปรี้ยวหวานสูตรของพม่าของชาว
อ๋อกินด้วยกันแน่นอน ร้านเยอะร้านเยอะละ
Right? No.
สูตรของ
โอ้
Later, later.
ชาวอินคา
ไอวันเนาะ
นะครับ
เออ
แล้วก็ไข่เจียวนะครับเดี๋ยวชิมนะครับ
ตะบวย มีตะบวย
มีหมูเหลือให้ผมมั้งเนี่ย
นี่แหละเนื้อนั่นแหละกินเลย
เดี๋ยวนะพี่นะ
เดี๋ยวเอานี่เดี๋ยวนี่ได้อยู่
โอเค แจ่มชัดเลย
มุมผมมา100%
โอ้
ก็ไม่มีช้อนอ๋อช้อนก็เป็นอย่างนี้ครับเวลาที่เสิร์ฟอยู่ที่เมืองหนึ่งคเชเนี่ยช้อนจะมาอย่างนี้ครับเขาแช่น้ำมาเพื่อให้เชื้อโรคมันรวมตัวอยู่ที่เดียวกันโอ้หาไม่ได้ครับก็คือทำเหมือนกับ ฆ่าเชื้อโรคครับ
เหมือนเมืองจีนเหมือนเมืองไทยในซีเนาะในฟาสต์ฟู้ด
แช่น้ำร้อนเหรอครับน้ำร้อนไหมเป็นน้ำร้อนเนาะ
แช่น้ำร้อนครับ
น้ำร้อนครับน้ำร้อน
ขออนุญาตชิมนะครับนี่เป็น
ร้อนลวก
ขมิ้นจอ
พอลวกเสร็จแล้วเขาก็จะถอนขนได้เลยถอน
อร่อย
อร่อยอร่อยทุกอย่างเลยร้านนี้แต่ช้าไปนิดนึง
โอ้ยคนเยอะต้องเกรงใจเขา
อืม
แล้วนี่ไข่เจียวครับ
แต่เกี๊ยวก็อร่อย
เป็นไข่เจียวแบบพม่าครับพม่ารามัน
คุณอู๋ได้กินแล้ววันนี้ ยอดเลยนะ
เบียร์ได้เบียร์ยัง
ยังเลยฮะ
นี่เบียร์ใครอ่ะ เบียร์อูอ่ะ
ผมเหลือเดินเดียว
เออ เออแก้วผมอยู่ไหนไม่รู้อะ
เปลี่ยนได้ไหม
ได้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 ไม่ผมเปลี่ยนแก้วเลย
โอเค
นี่อ่ะ
Thank you.
ไอ้ว่าไง
ข้าวไม่เอานะครับข้าวไม่เอากินแต่กับ อืดๆยังไงไม่รู้
อร่อยครับเยี่ยม
อืดกาแฟนะ
อืม เฮียไปไหนมา
ผมทางถ่ายรูปครับ
ฮะ
ได้ช็อตถ่ายรูปเยอะเลย
เหรอทำไมคนนี้เขามองเราจังเลย
ใครนะ
ไม่อย่าหันไปดูทันทีดิ
อ๋อนี่ตลก
ฮัลโหล
อร่อย
เบียร์มันใบแก้วเขาเย็นกับเราอะ
โคโซ
นี่กินข้าวจานนะกินกับตะเกียบ
ลองฟองลองฟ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 อง นี่ปลาอร่อยปลาอร่อยครับอร่อยนะ กินเลยปลามันก็ออกเป็นแบบเปรี้ยวหวานอะไรเงี้ย
ผมไม่มีน้ำจิ้มนะผมก็ล่อนี่เลย
อืดเลยครับแสดงว่ารสชาติใช้ได้
1,200แพงไหมไข่เจียว
ถูก
38 บาท
มองขึ้นเป็นจอเป็นของผมเลยนะไม่มีที่วาง
โอเคพี่
เอาเลย
ขอบคุณครับ
โทษนะขอครับ
ใคร
เอาเลยครับ
เนื้อเลย
เฮ้ย
มุกเหรอมุกเหรอ
มุกปะเนี่ย เฮีย
ไม่เลยครับของจริงเลยครับ
ไม่เฮียจะทานอะไรชี้เลยตรงนี้
โอเค
4 5 6พูดภาษาอังกฤษได้เลย
เฮีย
โอ้เฮียเล่นมุกนะ
แม่รายการมาก
เลยใส่แว่นดำไง
อืม
ถ้ามินจอก็อร่อย
นี่ครบยัง จำมากินไหม ครับกินข้าวหน่อย
ไม่เป็นไรพี่เดี๋ยว
เดี๋ยวสั่งเพิ่มได้ไม่เป็นไร
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหมดเดี๋ยวหมด
ไม่
ตักเลย
ไม่เดี๋ยวสั่งเพิ่มได้ไม่เป็นไร ทีมงานชาวไทย
โอเคพี่ขอบคุณครับ
นะฮะก็มากินอาหารที่เมืองเนชูเวนะฮะ ก็คือที่เมือง ดังแห่งพม่าก็คือ ที่เที่ยวอินเลชนเผ่าอินคานะอินคาหรืออินคาเนี่ยผมไม่มั่นใจออกเสียง
ในรถอ่ะ
ครับ
ชาวอินคา
อินคาแล้วก็แบบว่าในรถใช่ไหม
ในรถ
อันนี้ผมไม่รู้นะถ้าใครรู้ก็มาเมนได้นะครับข้างล่าง
เออวงดนตรีสมัยก่อนมีวงชื่ออินคา
วงอินคา in Thailand
ใช่ป่ะ
ใช่ บาเกมนี้ฉันก็รู้ฉัน
ใช่เหรอ
นั่นคือเอ็นคาหรือเปล่าผมไม่รู้
เฮียเฮียเฮียไปไหนเฮีย
วันนี้คุณอู๋แห่ง HugAsia ครับวันนี้เขาได้กินไข่เจียว
บอกตรงว่ามินจอที่ มัน
ไม่อร่อย
ไฟมันอ่อนไปแล้วมันไม่ถึงเนื้อนะ
อ๋อมันไม่ได้กิน
ไม่กินไม่
ชอบให้ผัดแบบร้อนๆไม่ไหม้อ่ะ ไม่ชอบ มีอะไรที่ยังไม่ได้ป่ะ
อันนี้ที่เมื่อปีที่แล้วเป็นซีเกมอยู่ที่นี่นะฮะแต่ว่าตอนนี้เราปี2500 2015แล้วนะฮะ
ไม่ใช่เนี่ยเย็นไม่อร่อยจริง
มันคือเปรี้ยวหวาน